สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะพี่พี่ FC ทุกท่านค่ะ วันนี้มาพบกันค่ะสำหรับเฌอเบลล์มีดดาบไทยและมีดจากพี่ช่างบอยประเสริฐแพร่กันนั่นเองค่ะ และวันนี้เนี่ยเราก็มาพบกันเช้าวันพฤหัสที่ 4 ธันวาคมด้วยนะคะ ตรงนี้เป็นเช้าวันพฤหัสของเรานั่นเองค่ะ ก็จะเป็นงานชุดเหล็กตลับลูกปืนเยอรมันทั้งหมดค่ะ วันนี้มีมากัน 8 เล่มนะคะ ที่ทำมาจากเหล็กตลับลูกปืนเยอรมันวงด้านนอกนั่นเองค่ะ จะไม่มีลายเส้นสักเล่มเลยนะคะสำหรับงานชุดนี้เป็นเหล็กตลับลูกปืนเยอรมัน ก็จะเน้นในเรื่องของความแข็งแรงนะ และก็คมนานต้านสนิมนั่นเองค่ะ ตรงนี้พี่ๆ FC ท่านใดที่สนอกสนใจก็สามารถติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทร 064 ค่ะ 989 2265 เฌอเบลล์มีดดาบไทยนั่นเองค่ะ ระยะตอนนี้ที่เราอัดคลิปอยู่นะคะพี่ช่างทำงานอยู่หลังบ้านนะ อาจจะมีเสียงค่อนข้างดังรบกวนนิดนึงนะคะ ตรงนี้ต้องขออภัยด้วยจริงๆค่ะ แต่เราก็ต้องทำเวลาค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวต้องรีบเข้างานประจำนะคะ ก็เลยต้องอัดคลิปในช่วงนี้ด้วยนะ ต่างคนก็ต่างเร่งรีบนะคะ ตรงนี้มาชมผลงานกับงานเล่มที่ 1 กันก่อนได้เลยค่ะสำหรับงานนี้ของเราตรงนี้เนี่ยเป็นงานตีร้อนนะคะ ที่ทำมาจากตำบลล่องฟองอยู่ที่จังหวัดแพร่นั่นเองค่ะสำหรับงานเล่มที่ 1 ของเราค่ะ เป็นงานเหล็กตลับลูกปืนเยอรมันนั่นเองค่ะ เป็น ทรงใบอีเนบนะคะ ใบยาวอยู่ที่ 12.2 นิ้ว สันหนา 6 มิล ใบกว้าง 2.4 นิ้ว และด้าม 7 นิ้วนั่นเองค่ะ ตรงนี้กับงานเล่มที่ 1 ของเราค่ะ งานชุดนี้แบ่งปันที่ราคาเล่มละ 800 บาทถ้วนค่ะ บริการส่งฟรี มีเก็บเงินปลายทางด้วย รับประกันงานมีดตลอดการใช้งานกันเลยทีเดียวค่ะ จึงทำให้พี่ๆ FC ทุกท่านมั่นอกมั่นใจกันมากขึ้นนะคะ ตรงนี้มาชมผลงานกับงานเล่มที่ 2 กันค่ะสำหรับงานเล่มที่ 2 ตรงนี้ค่ะ ใบยาวอยู่ที่ 11.9 นิ้ว สันหนา 6 มิล ใบกว้าง 2.5 นิ้ว และด้าม 7 นิ้วนั่นเองค่ะ ตรงนี้แบ่งปันกันที่ราคา 800 บาทถ้วนนั่นเองค่ะ เป็นงานเหล็กตลับลูกปืนเยอรมันทั้งหมด และก็ไม่มีลายเส้นด้วยนะคะ ตรงนี้ มาต่อกับงานเล่มที่ 3 กันค่ะสำหรับงานเล่มที่ 3 ของเรา ใบยาวอยู่ที่ 12.1 นิ้วค่ะ สันหนา 7 มิล ใบกว้าง 2.4 นิ้ว และด้าม 7 นิ้วนั่นเองค่ะ งานเล่มที่ 3 ของเรานะคะ เป็นใบอีเนบนะคะ ทรงอาจจะคล้ายๆกันนะคะ สเปคต่างกันนิดเดียวค่ะ นิดๆหน่อยๆนะคะ ตรงนี้ก็สามารถเลือกดูเลือกชมกันก่อนได้ว่าชอบเล่มไหนชอบแบบไหนนะคะ ก็สามารถรีบจับจองกันก่อนได้เลย เพราะว่าช้าอดหมดแน่ๆค่ะ เพราะว่างานแต่ละ 1 คลิปของเราหรือว่าแต่ละคลิปเนี่ยจะมีกันเพียงแค่ 1 เล่มเท่านั้นนะคะ ตรงนี้ต้องรองานชุดใหม่เท่านั้นค่ะสำหรับงานเล่มไหนที่เราปิดกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ มาต่อกับงานเล่มที่ 4 กันค่ะสำหรับงานเล่มที่ 4 ตรงนี้ใบยาวอยู่ที่ 13.1 นิ้ว สันหนา 6 มิล ใบกว้าง 2.4 นิ้ว และด้าม 7 นิ้วค่ะ ตรงนี้เป็นด้ามไม้ประดู่นะคะ เป็นปลอกคอเหล็กทั้งหมดนะคะ ก็มาไซส์ 7 นิ้วนั่นเองค่ะ ก็แบ่งปันที่ราคา 800 บาทถ้วนนั่นเองค่ะ มาต่อกับงานเล่มที่ 5 กันค่ะสำหรับงานเล่มที่ 5 ตรงนี้ใบยาวอยู่ที่ 11.7 นิ้วค่ะ สันหนา 6 มิล ใบกว้าง 2.2 นิ้ว และด้าม 7 นิ้วนั่นเองค่ะ งานเล่มที่ 5 ตรงนี้แบ่งปันที่ราคา 800 บาทถ้วนนั่นเองค่ะ ทำมาจากเหล็กตลับลูกปืนแบบนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบเหมือนตลับลูกปืนที่เรามาโชว์กันนั่นเองค่ะ ก็จะทำมาจากวงแบบนี้เลยนะคะ ที่เรานำมาทำเป็นมีดพกพาหรือว่าเป็นมีดใช้งานให้พี่ FC ได้ใช้กันได้ชมกันนั่นเองค่ะ ตรงนี้เดี๋ยวขอขยับนิดนึงนะคะ มาต่อกับงานเล่มที่ 6กันก่อนได้เลยค่ะสำหรับงานเล่มที่ 6 ตรงนี้ค่ะ ใบจะค่อนข้างกว้างนิดนึงค่ะ ใบยาวอยู่ที่ 12 นิ้ว สันหนา 6 มิล ใบกว้าง 2.6 นิ้ว และด้าม 7 นิ้วนั่นเองค่ะ ตรงนี้เป็นใบอีเน็บใบกว้างนะคะ ก็มาแบ่งปันกันที่ราคา 800 บาทถ้วนค่ะ บริการส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะ ตรงนี้ต้องเน้นย้ำให้ PPFC ได้ทราบกันด้วยนะคะ และก็สำหรับงานเล่มที่ 7 ค่ะ งานเล่มที่ 7 ตรงนี้ใบยาวอยู่ที่ 12.1 นิ้ว สันหนา 6 มิล ใบกว้าง 2.6 นิ้ว และด้าม 7 นิ้วนั่นเองค่ะ แบ่งปันที่ราคา 800 บาทนะ และก็งานเล่มสุดท้ายท้ายสุดตรงนี้ งานเล่มที่ 8 นั่นเองค่ะ ใบยาวอยู่ที่ 11.7 นิ้ว สันหนา 6 มิล ใบกว้าง 2.5 นิ้ว และด้าม 7 นิ้วนั่นเองค่ะ ตรงนี้มาครบกันทั้ง 8 เล่มเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับงานมีดอีเน็บของเราที่ทำมาจากเหล็กตลับลูกปืนเยอรมัน คมนานต้านสนิมและก็เหล็กค่อนข้างแข็งแรงด้วยนั่นเองค่ะ จึงทำให้การใช้งานของ PPFC ทุกท่านหรือว่าจะเป็นงานอเนกประสงค์หรือว่าจะเป็นงานมีดพกพาหรือว่างานมีดเพื่อการเกษตรตรงนี้สะดวกสบายทุกที่ทุกเวลาอย่างแน่นอนกับมีดช่างบอยประเสริฐแพร่การใช้งานก็จะค่อนข้างแข็งแรงขึ้นนั่นเองค่ะสำหรับ PPFC ท่านใดที่สนอกสนใจก็อย่าลืมติดต่อกันเข้ามาได้ค่ะ ที่เบอร์โทร 064 989 2265 เฌอเบลล์มีดดาบไทย และยังสามารถใช้เบอร์โทรนี้นะคะ เพิ่มเพื่อน add ไลน์ และก็สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ในช่องแชทของเราตรงนี้นั่นเองค่ะ ดูรูปภาพและก็รายละเอียดเพิ่มเติมได้ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะแจ้งเตือนในคลิปต่อๆไป จะได้ไม่พลาดในส่วนของงานมีดของเรานั่นเองค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ